สวัสดีนะคะเพื่อนๆเดี๋ยววันนี้จะมานินทาฝรั่งนะเพื่อน ฝรั่งเพื่อนบีนี่แหละ กวนบีนะเพื่อนนะเดี๋ยวนางมันรู้ว่าบีชอบนั่งตรงนี้ใช่ไหม แล้วนางก็จะแบบ อยู่ตรงนู้นตรงนู้นนะเดี๋ยวบีถ่ายเพื่อนดูนะว่าบีจะนินทาอะไรมันนะมันกวนบีมากเลยนะเพื่อนนะ บ้านเขาก็จะแบบ จะปลูกต้นไม้เนาะเพื่อนเนาะทำรั้วไงให้มันสูงๆไง ไม่ให้เห็นไงเขาชอบอัปเดตฝรั่งเนาะ สูงๆ ทีนี้นางปลูกต้นกล้วยไงเพื่อนมันก็เป็นพุ่มใช่ไหม บีเคยขอนางขุดมาแล้วมาปลูกใช่ไหม แล้วมันลาโลกไง <laughs> มันลาโลก แล้วเขาก็รู้ว่าบีชอบ อยากได้ต้นกล้วยไง นี่นางทำอะไรรู้ไหมเพื่อนนางก็มาตัดรั้วแต่ตัดแค่รู มันรู้ว่าบีนั่งตรงนี้อ่ะบีส่องไปว่าจะเห็นต้นกล้วยมันไงมันก็ตัดแต่ตรงเนี้ยให้บีมองเห็นต้นกล้วยมันกวนตีนไปเอาหนังสติ๊กยิงเลยดีก่อน <laughs> กวนตีนมากเลยนะเพื่อนนะ เดี๋ยวบีให้เพื่อนดูนะว่ามันทำยังไงมันตัดหมดเลยนะเพื่อนที่อื่นมันไม่ตัดมันมาตัดตรงบีขึ้นแล้วก็ให้บีมองเห็นแบบต้นกล้วยกวนมากเลยเดี๋ยวบีให้เพื่อนดูนะ เดี๋ยวเอาระเบิดป่าเลย <laughs> เดี๋ยวให้เพื่อนดู เพื่อนเห็นต้นกล้วยนั่นไหม น่ะต้นกล้วยนั่นนะ เดี๋ยวบีจะซูมให้เพื่อนดูนะว่ารั้วมันทำยังไง นี่เพื่อนเห็นไหม เพื่อนจะเห็นว่าต้นไม้อ่ะ ข้างซ้ายกับข้างขวามันจะสูงอยู่ใช่ไหมมันก็ตัดให้มันเป็นรูแค่นี้เพื่อน <laughs> กวนตีนให้บีเห็นต้นกล้วยมันนะเนี่ยบ้านนางก็จะมีต้น กระถางดอกไม้อยู่ตรงนั้นนะเพื่อนนะกวนไหม เดี๋ยวเอาระเบิดไฟฟ้าเอาน้ำร้อนไปรดให้มันตายเลยก่อน <laughs> ปีนรั้วตรงนี้ไป ขอเพื่อนบ้านปีนไปเนาะเพื่อนเนาะดึกๆเอาน้ำร้อนไปรดเนี่ยกวนไงเพื่อนเนาะ ไปแล้วเพื่อนมีอะไรทำเนาะ นิสัย แล้วตัดเสร็จยังมีการโทรมาบอกบีบีเธอเห็นต้นกล้วยฉันไหมวะซัน ไม่มีอะไรทำเพื่อน ในเวลานั้นเขาก็จะมาตะโกนเรียกบีตรงนี้แหละ ไปแล้วนะเพื่อน บ๊ายบายจ้า